โอเค พร้อมแล้วยัง ค่ะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยกันนะคะ ค่ะ วู้ โอ้ my god วันนี้ก็จะเป็นวันสบายๆ ชิวๆอีกวันหนึ่งนะคะ จริงๆก็ต้องขออนุญาตฉีดส่งสเปรย์ ดับกลิ่นก่อนเลยอ๋อ Hi สวัสดีค่ะ คุณมินเนี่ยน right โอเค วันนี้มีเอกสารอะไรให้เราดูมากโอ้ โห เยอะมากเลยค่ะคุณพี่ ทำไมนี่คนเยอะจังเลยคะ อ๋อโอเคค่ะได้ วันนี้แต่รายชื่อเราไม่มีคุณมิวแมนสินะเนี่ย งอนละ ทำไมไม่เอาคุณมิวแมนมาด้วยทำไมไม่ลงกะตอนที่คุณมิวแมนจะมานะคะ แรงมากเลยนะตัวเองตรงเนี้ยจริงๆต้องพูดตรงๆนะคะ ไปสักที ยังไม่ไปอีกมึงนี่ อย่านะคะ คุณอย่านะคะต้องพูดตรงนะคะ โอเค whatever สติสมาธิ สวัสดีค่ะคุณเมีย right คุณเมียขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ ดูสิ โอ้ อันนี้ใบแจ้งหนี้ไม่เอานะคะ ใบ อันนี้คืออะไร ทะเบียนสมรสไม่เอานะคะ อันนี้ใบอะไร ใบไม้ ไม่เอา อ๊อฟนี่แหละค่ะโอเคบัตรประจำตัวเนาะเดี๋ยวสองขออนุญาตดูนิดนึงแล้วกันนะคะ ค่ะ ดูซิว่ามันต้องใช้อะไรบ้างเนาะ คุณเมียวันนี้เป็นยังไงบ้างตัวเองขออนุญาตดู list ก่อนนะคะขออนุญาตดู
เป็นกะเทยมีใบไหม
list ก่อนเลยค่ะโอ้ยคุณเมียมาด้วยวันนี้โอเคคุณเมียไปไหนมาคะวันนี้ ฉีดปากอีกแล้วเหรอคะ อ๋อวันนั้นปากบนอันนี้อ๋อปากล่าง ค่ะ กี่ซีซีอะคะ 1.5 ลิตรอ๋อแค่ แล้วจริงๆคือถ้านี่มองว่าถ้ามัน 1.5 ลิตรจริงๆมันอาจจะใหญ่กว่านี้ค่ะคือที่เหลือไปไหนหมด อ๋อกินอ๋อชอบกินอ๋อโอเคค่ะ โอเค โอเคเป็นคุณครูนะคะคุณเมียวันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณเมียสอนวิชาคุณเมียเป็นคุณครูใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะคุณเมียสอนวิชาตอนนี้ อันนี้ยังสอนอยู่ไหมคะที่โรงเรียน ใช่ค่ะวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการหาผัวฝรั่ง อ๋อไม่ได้สอนแล้วโอเคค่ะเป็นหาผัว ชมพู่โอเค อาจจะคนละแบบคุณเมียเล่นมุกไม่ขำเลย เราหน้านิ่งมากเฮ้ย คุณเมียคะคือ สามารถที่จะสื่อสารได้นะคะคุณเมียจริงๆ ไม่พูด ไม่พูดเหรอคะ เอาจริงก็คุณเมียก็ถูกต้องทั้งหมดนะคะก็ นะคะไป checklist ถูกทั้งหมดแบบนี้นะคะก็ เรียบร้อยงั้นเดี๋ยวสองขออนุญาตเลยแล้วกันนะคะ หูเหรอคะ หูเหรอคะ เดี๋ยวนะคะ ปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อนนะคะ หูเหรอคะ ส้มส้ม ปิดประตู หู ก็เหมือนเดิมอีก หูข้างบนเจ๊หูข้างบนเลยวะ หูอะไร ถูกแล้ว ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้วค่ะ เฮ้ย พวกแก หนอ คิดจะมา educate yaisong นะคะ ยัยสองเป็นใคร ดิฉันทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยสาวของที่นี่มานานนมมากๆจริงๆนะคะคุณพี่ถ้าคุณพี่จะมาแกงหม้อใหญ่ไซงานวัดแบบนี้ดิฉันพูดตรงว่าดิฉันไม่กินนะคะ ได้เลยค่ะคุณเมีย ไปสิ คือแบบ อย่าแกงนะคะคือตาของนี่คือ สวัสดีค่ะ hello เป็น ยิง โอเค สวัสดีค่ะ ขอดูบัตรประจำตัวด้วยนะคะ โอเค คุณลุงทานโทษนะคะคุณลุงไปโกนหนวดหรือเปล่าอะคะ
หน้าเด็กลงเลยนะคะคุณน้า
คือ คุณน้า คือคุณลุงใช้อะไรอะคะคือจริงๆอยากให้แนะนำนิดนึงเพราะว่าในใบที่เราเห็นคือคุณลุงค่อนข้างที่จะแก๊สมากๆเลยค่ะ แก๊สแปลว่าอะไรแปลว่าแก่ค่ะแต่ว่าพอคุณลุงโกนหนวดแล้ว มันดูค่อนข้างที่จะเด็กนะคะ คืออยากรู้ว่าคุณลุงทำอะไรมาดีกว่าพูดตรงๆนะคะ อ๋อเป็นแค่โกนหนวดเฉยๆใช่ไหมคะแต่คุณลุงหน้าดูเด็กมากเลยนะคะหนูขออนุญาตจับมาหน่อยนึง โอ้ โอเคค่ะคุณลุงค่อนข้างที่จะเด็กนะคะ โอเควันนี้ไปไหนมาคะ บาร์โฮส อ๋อค่ะ เสียไปกี่ drink คะ โอ้ หลาย drink อยู่เนาะโอเค โอเคค่ะคุณลุงแล้ว พูดตรงนะคือ สองต้องขอประทานอภัยโทษเพราะว่าในรูปตัวใบส่งตัวที่เขาส่งไปไม่มีคุณลุงด้วยนะคะอันดับแรกและรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ อีลุง มึงจะเข้านะ ฉันจับแกได้แล้วเหรอมาสิฉันมีปืนช็อตไฟฟ้านะยะ อีลุงมาก ไอ้ อย่านะ อย่านะคะอีลุง แล้วเอกสารเอาเด็กของฉัน ออกมาสิ เอกสารของฉันก็จะเอาแบบปลอมแปลงที่ไหนฮะ
A few moments later.
เนี่ย โอเค คุณป้า ขออนุญาตดูใบ นิดหนึ่งอะค่ะ ปิดประตู นะคะ โอ้ ฟันเหรอคะ ทานโทษนะคะ คุณพี่ไปรับประทานหาแดกอะไรมาคะเนี่ย ทำไมไม่ คือหน้าคุณพี่หายไปเลยนะคะ ทานโทษนะคะ ให้ แชร์สิ รู้จักคำว่าแชร์ไหม Sharing is caring, you know, girl. ไม่มีน้ำใจ เกือบไม่ทันนะคะเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันต้องขออนุญาตเรียนแจ้งนะ
2,000 years later.
คือ ขออนุญาตถามนิดนึงนะคะว่าใบบัตรประชาค่ะอยู่ไหน โอ้
คุณยีรา
จากการทดสอบนะคะดิฉันรู้สึกว่า ความเป็นมนุษย์0นะคะความปลอม100ความโป๊ะ 1,000 นะคะ ปุ๊บโอเคนะคะ โอเค ทานโทษนะคะคือจริงๆแล้วสองไม่สามารถให้คุณผ่านได้อะค่ะพอดีว่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
กูเข้าใจแล้วทำไมแม่งสูงจังวะ กูว่าละ เละมาเลย
ยีราฟสายพันธุ์ใหม่ค่ะ
เละมาเลย กูนึกว่าซูนอมอลี่ กูนึกว่ายีราฟสายพันธุ์กลายพันธุ์ มาเลย มาเลยเจ๊ ปิดประตูดีๆนะแกระวังมันวิ่งไป ระวังมันวิ่งไป คือมันจริงเป็นเรื่องของมารยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
นางแบบสองต้องใจเย็น
มันมาอีกแล้วเหรอคะคนเนี้ย เดี๋ยวนะคะ คุณป้ามาอีกแล้วเหรอคะเนี่ย คุณป้ามายังไงอีกแล้วนะคะเนี่ย แล้วใครผิดวะ คุณป้า มันถูกปะ จมูกเหรอคะ เหมือนมันถูกนะคะจริงๆ เหมือนเขาถูกแล้วล่ะ เลสก็มีด้วย บลิสก็มีด้วยโอเค เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราก็ขออนุญาต ถ้ามันถูกทั้งหมดแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็ปล่อยไปเลย ก็เปิดประตูไปเลย
พี่สองสวยมาก
นะคะอาจจะเป็นแฝดกันอะไรอะค่ะอาจจะเป็นแฝดกันได้ เปิด
A few minutes later.
กระดาษขาดได้หมดเลยขาดวินมากนะคะ
2,000 years later.
อะไรนะคะ อยากจะคือขอแต่งงานเลยเหรอคะ จริงๆก็ต้องพูดตรงๆว่า เอาจริงๆปะเนี่ย จริงเหรอ แล้วเอ้ยเธอเราคนดูต้อง 3,700 คนเขาไม่เป็นสักขีพยานของเรานะเนี่ย แต่งงานกันใช่ไหมคะ จริงปะเนี่ย
2,000 years later.
มึงเป็นคนหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยมึงเป็นคนหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยนะคะ บอกก่อนไม่ใช่มันไม่ใช่แบบไม่ใช่คนนะตัวเอง
ระวังเจ้านายไล่ออก
โอเค โอ้ดิ นั่นดิเจ้านายกูไล่ออกแน่เลยนะคะ เอางี้นะงานคุณแมนเมื่อกี้คุณแมนขอ yaisong แต่งงานแล้วใช่ไหมคะคือจะบอกว่า 3,800 คนเนี่ยเขาก็ดูอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็พูดตรงว่าเราแต่งเลยเพราะว่า ถ้าเรารอคือ เผลอๆกูไปได้กับอีคอยาวเผลอๆกูไปได้กับอีพีชแมนเผลอๆกูไปได้กับ อีอะไรอะ นารู มือที่คอบ้างอะไรบ้าง
เอากับลูกบ้านผิดหรอไม่ผิดหรอก
เอาก่อน ไม่ผิดค่ะ มันคนละส่วนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออบัตรไปไหนคะ โอเคนะคะ คนนี้คนจริงแหละ1964นะคะบัตรประจำตัวของคุณมิวแมนคุณฟรานซิสมอส yaisong มอส ฟังแล้วมันจะเป็นมอดเหมือนเป็น yaisong มอดนะคะ นามสกุลดูไม่ค่อยดีเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไรเรารักคุณฟรานซิสมากจริงๆนะคะก็โอเค ถูกต้องนะคะทุกประการเลยหน้าตารูปร่างหน้าตารูปร่างถูกต้องไหมอะตัวเอง
พี่ผ่านเลยไม่ต้องดู
หน้าตารูปร่างถูกต้องไหมถูกต้องแหละนะคะ คุณฟรานซิสคะเดี๋ยวเราค่อยไว้ กันบนห้องแล้วกัน ขอบคุณมากเลยนะคะที่วันนี้แบบมาทำให้yaisong ดีใจมากเลยค่ะต้องขออนุญาตเรียนแจ้งก่อนตรงนี้นะคะ เขินนะคะคุณนิวแมนก็ เอาบัตรขึ้นไป นี่ค่ะเอ้ย คุณส้มคะ ช่วยเปิดประตูให้ผัวดิฉันหน่อยค่ะ ผัวกู แล้วทำไม บ๊ายบาย
พี่สาวหนูมีแฟนละโว้ย
มาต่อเนื่องนะคะ ต่อเนื่องนะคะ หรือว่าน่าอาจจะทำจมูกมาก็เป็นเรื่องจริงนะคะคุณลุง คุณลุงมีใน list ไหมคะเนี่ยคุณลุงไม่มีใน list ด้วยคุณลุงไปทำอะไรมาคุณลุงบอกหนูมาว่าคุณลุงไปทำอะไรคะวันนี้84611เหรอคะโอเค คุณลุง โอเคลุงหน้าตาปกติปะฉันว่าปกติลองถามก่อนดีว่าไม่มีใน list เพราะอะไรนะคะไม่มีใน list เพราะอะไร จมูกเหรอคะ ทานโทษนะคะหนูอันนี้หนูขออนุญาต คุณลุงคะ คุณลุงคะหนูขออนุญาตทานโทษคืออยากถามเลยว่าทำไมจมูกคุณลุงถึงค่อนข้างที่จะบานเลยอะคะ คือบานออกเลยนะคะ คือ feel บาน feel อะไรอยู่เพราะว่าในรูปกับ ที่คุณลุงมีอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่ของจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ อะไรนะคะไปทำศัลยกรรมพลาสติกมาเหรอคะโอเค นะคะจริงๆก็คือต้องขออนุญาตเรียนแจ้งว่ามันไม่ตรงแบบนี้หนูไม่สามารถปล่อยเข้าไปได้นะคะ งั้นเดี๋ยว
ปิดประตูก่อน
หนูขออนุญาต เลยนะ จับนิดนึงนะคะ คุณลุงขานี่ มันชมพู่นี่คะ นี่มันชมพู่เลยอะค่ะคุณลุง คุณลุงเอาชมพู่มาแปะเหรอคะ เอเลี่ยนใช่ไหมมึง เอเลี่ยนใช่ไหม มึงพูดมา นางชมพู่ มึงเอเลี่ยนนี่นา มึงเป็นเอเลี่ยนใช่ไหม มึงบอกมาก่อน ถ้าเป็นเอเลี่ยนแบบนี้นะคะ
2,000 years later.
เฮ้ย
เฮ้ย
กินข้าวมาเนี่ย
หาให้ถอดเวงตาให้ไหมคะ
เขาเป็นใครกันแน่นะคะ ดิฉันงงไปหมดแล้วนะคะทุกคน ทานโทษนะคะลุงตาเป็นไรเอ่ย ตาเลยค่ะใช่ค่ะ อ๋อบริจาคไปให้กับองค์กรการกุศลใช่ไหมคะ แล้วมึงจะบริจาคดวงตาทำไมวะ สองข้างเลยนะมึง สองข้างเลยนะมึง แปลกๆเราโดนเย็บมาว่า
ส้มว่าไม่น่าใช่
เราโดนเย็บมาว่าไปทำอะไรมานะคะนึกออกไหมคะทุกคน ดังนั้นเนี่ย เอกฉันท์แล้วนะคะตอนนี้เป็นเอกฉันท์แล้วนะคะงั้น บาดมา เร็วๆเร็วๆเร็วๆให้มันเร็วๆหน่อย ทำตัวช้า หนูลูกก็ยื่นมาด้วยสิคะ ก็แค่เนี้ยก็ยื่นมาด้วย ให้บอกทุกอย่างเลยมั้ง ตัวก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ เด็กแล้วนะเนี่ยเอ้ยโตแล้วนะเนี่ยเราน่ะ อีนี่ อือหือ รูปร่างหน้าตาเหรอคะถูกต้องอือหือ โอเค อือหือโอเค นี่ค่ะ อ่ะไปไปไป ไป จบ ต่อเนื่องนะฮะ โอ้ย ฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายแล้วนะคะ นะคุณลุง นะคุณลุงแปลกๆไปไหม บังอาจมาแย่งแซนด์วิชของฉันเหรอ คายออกมาเลยนะคายแซนด์วิชของฉันออกมาเดี๋ยวนี้เอาแซนด์วิชของฉันออก
หน้าดินน้ำมัน
ของฉันจ้ะ อีเน่ <laughs> จากกิละเซ่ <laughs> กินก็กินไม่ได้ <laughs> อย่ามาแย่งของกินของฉันนะคะ ฉันจะบอกก่อน <laughs> แล้วหน้าน่ะปอให้มันเนียนๆหน่อย ไปทำอะไรมา ไปทำอะไรมา หัวแปลกๆนะ นอนผิดท่าเหรอคะมึงนอนท่าไหนนี่ มึงนอนท่าไหน มึงผิดมาแบบนี้เอายังไงหนู ไม่ได้กินหรอคะ มึงมาได้เหล็กลูก อะไร เอ้ยทำไมวะ
A few inches later.
นะคะ คุณป้าสวัสดีค่ะขอบัตรด้วยนะคะ คุณป้า ไอป้าคะ คุณพี่คะ คือ โอเค ดูนิดนึงนะคะคุณพี่วันนี้คุณพี่ โอเควันนี้คุณพี่ไม่ได้อยู่ใน list นะคะจริงๆต้องขออนุญาตเรียนแจ้งก่อนนะคะทำไมไปไหนมา เป็นผิดพลาดทางเทคนิคใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะคุณพี่เดี๋ยวหนูอนุญาตเช็คให้นะคะ304คุณพี่เริ่มเลยนะตัวเอง4258หนูต้องขออนุญาตโทรเช็คนิดนึงนะคะคุณพี่อะไรนะคะไม่ให้เช็คอ๋อ ฮะ ฮะ ตราเหรอคะ คุณพี่ โห อีกอะ บังอาจมากนะ ที่มาหลอกคนอย่างนี้ แกไม่รู้ list ของ yaisong ซะแล้ว ไม่รู้สินะ ว่า yaisong อะมันร้ายแค่ไหน ปิดประตู ไปแล้วเหรอไปเร็วจังเลยว้า เลยเหรอฮะ
A few moments later.
ฮัลโหล คุณนาคะ คุณนา คุณนามีบางอย่างอยู่ที่บริเวณในส่วนของหน้าผากค่ะ คุณนาคะ ใช่ค่ะหน้าผากคุณนาไม่เหมือนเดิมค่ะขออนุญาตเรียนแจ้งก่อน มันไม่เหมือนกันนะคะ ปกติคุณนาอะไรนะคะ เป็น costume ฮาโลวีนเหรอคะแต่คือช่วงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนเขาจะ cos เป็นเทพีสงกรานต์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำหรืออะไรเงี้ย อ๋อไม่ชอบการ cos เป็นในส่วนของ เทพีสงกรานต์เหรอคะ เลย cos เป็นฮาโลวีนแทน ทำไมอะคะไม่เหมาะกับการ cos เป็นเทพีสงกรานต์จริงๆคุณนาก็สามารถ cos เป็นได้หลายๆตัวละครนะคะอย่างเป็นพระอภัยมณีก็ได้คุณนาหรือว่าอาจจะเป็นส่งผีเสื้อสมุทรอะไรเงี้ยค่ะคุณนาอาจจะแบบก็คือได้เลยอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้แบบอะไรเงี้ย ถ้าคุณนาเลือกจะ cos เป็นนางสงกรานต์มันก็จะต้องแบบเครื่องอะไรต่างๆมันก็จะเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะคุณนา แต่จริงประเด็นคือตอนเนี้ย เขาพูดถึงเรื่องประเด็นของเราก่อนเลยนะคะคุณน้ามีดวงตาค่ะจริงๆมันตาที่สามเลยแล้วแม่งมองใหญ่ด้วย นะมองใหญ่เลยนะคะ คือมันมองไงคะคุณน้า ดังนั้นเนี่ย หนูต้องขออนุญาตก่อนเลยนะคะ ไป
6.5 hours later.
นะคะช่วงนี้เราก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะรอดูว่าจะมีอะไรเกิด ว้าวกดผิด เรามาดูกันเลยค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมีอะไรใครเก๋ๆเอ้ยคนนี้ คุณป้าหนูขอไอดีคุณป้าจะลืมยื่นทุกอย่างไม่ได้นะคะโอเคป้าลอยถูกต้องนะคะตาม step นะคะปากเปิกหน้าตาหน้าเตอ หน้าตาหน้าเตออือฮึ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 โอเคค่ะ ปากเปิกหน้าตาหน้าเตอเรียบร้อยนะคะงั้นเดี๋ยวสองขออนุญาตเลยนะคะ โอเคนะคะ อ๋อดูเอกสารเพิ่มเติมนิดนึงนะคะโอเค3 4 5 6 7โอเค นะคะเรียบร้อยค่ะคุณป้าเชิญได้เลยค่ะพี่ส้มไป มาเลยนะคะโอเค <sighs> ชิวๆวันนี้มันเป็นชิวๆนะคะ ว้า เลยเหรอคะ นึกว่าจะมีอีก นึกว่าจะมีอีกไอ้บ้า โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับ การเล่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของ Yaisong ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ